สวัสดีชาวพฤษภค่ะดวงความรักประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ คุณได้ สาม เหรียญ ส่วนเขาเป็น หก เหรียญนะคะ วันนี้ไพ่ก็ดีนะ อาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกันนะคะ ใครที่เคยมีประเด็นอะไรกันนะคะ หรือมีเรื่องที่ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ย วันนี้จะมีโอกาสได้พูดได้คุยนะคะ ปรึกษาหารือ ตัวเขาก็มีพลังงานบวกเข้ามา ความสัมพันธ์ที่ให้ได้รับเท่าๆกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่รักกันแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ ไม่อยากได้อะไรตอบแทนนะ มีพลังงาน love yourself first นะคะ หมายถึงว่าคุณอาจจะต้องคำนึงถึงความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ความรักที่มีกับตัวเองด้วยนะ อาจจะหมายถึงตัวคุณพฤษภหรือว่าคู่คุณก็ได้นะคะ การที่ว่าเราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย ความรักมันจะมี balance เนี่ย ก็ต่อเมื่อเราแบ่งความรู้สึกดีๆให้กับตัวเราเองด้วย อย่าไปทุ่มเทกับใครจนหมดหน้าตักแล้วก็ลืมตัวเอง มันจะกลายเป็น unrequited love ก็คือเหมือนเรายัดเยียดความรู้สึกที่ดีจนล้นมากเกินไปให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะ ตรงนี้ไพ่ก็ขึ้นมานะ เตือนเรานะคะ มีพลังงาน is up to you นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณอยากจะวางตัวแบบไหน คุณอยากให้ความสัมพันธ์เป็นในทิศทางไหน ถ้าไม่อยากให้คนรักอึดอัดก็พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มี balance ที่สุดละกันนะคะ